สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะคุยกันเรื่องบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับบริการเก็บเงินปลายทางของเรานี้นะครับ สมัครเพียงครั้งเดียวนะครับ จะสามารถใช้ได้ทุกขนส่งครับ ระบบเราเองนะครับ เป็นระบบที่เป็นระบบแยกออกมาจาก Flash Home หรือ Flash Express นะครับ สำหรับลูกค้าที่เคยสมัคร COD กับร้านอื่นมาแล้วนะครับ เราต้องขออนุญาตให้ลูกค้าสมัครกับเราครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ก็ขอข้อมูลเลขที่บัญชีของลูกค้ากับเบอร์โทรเท่านั้นเองนะครับ ก็ใช้งานได้เลย มาดูการทำงานกันนะครับ ไปที่ Flash Express เหมือนเดิมนะครับ ผมจะกรอกเบอร์ผู้ส่งนะครับนะครับ กรอกข้อมูลผู้รับนะครับ ผม Enter มาเหมือนเดิมนะครับ ใส่น้ำหนักครับ Enter มาใส่ขนาดครับ ตัวอย่างก็เป็นซองนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้สถานะเดิมของระบบจะขึ้นว่าปิดบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ให้เรากดเปิดครับ ใส่จำนวนเงินนะครับ หนึ่งพัน บาททำการสั่งซื้อครับ ระบบก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่มีการสมัครระบบเก็บเงินปลายทางก็จะบังคับให้เรากรอกข้อมูลครับ ชื่อร้านค้านะครับ ให้กรอกเป็นชื่อลูกค้าได้เลยครับ ชื่อร้านค้าก็จะเป็นชื่อชื่อลูกค้าก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีชื่อร้านค้า ชื่อบัญชีนะครับ ไปที่บัญชีนะครับ ช่องของรหัสธนาคาร รหัสสมุด อ่า ใหม่นะครับ ช่องของรหัสธนาคารนะครับ รหัสสาขาธนาคารให้ใส่เลขศูนย์สามตัวก็ได้นะครับ อีเมล address นะครับ ก็กรอกให้เรียบร้อย กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ แล้วทำการบันทึกนะครับ ข้อมูลที่สมัครนะครับ แนะนำให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้ามีการแก้ไขอะไรแล้วนะครับ เราจะไม่อนุญาตให้หน้าร้านแก้นะครับ ต้องส่งเรื่องให้ทางเราอย่างเดียวนะฮะ การแก้ไขก็ต้องสมัครใหม่ครับ ข้อมูลทางบัญชีใหม่ทั้งหมดนะครับ ทำการสั่งซื้อนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตรงรายละเอียดของช่องนี้นะครับ จะมีค่าบริการ COD เพิ่มมาให้ สองจุดห้า นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ไม่ได้เปิดบิล ใช้เครื่องปริ้นใบเสร็จเพื่อพิมพ์บิลนะครับ ก็ให้เอาสองช่องนี้นะครับ ราคาขายบวกกับราคารายละเอียดช่องนี้เสมอนะครับ ตามตามตัวอย่างนี้นะครับ ให้เอา ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ ครับ เอาใบสั่งซื้อเข้ามาครับ เลือกกระดาษเหมือนเดิมครับ เป็นสี่นิ้วครับ ออกใบปะหน้าครับ จากระบบที่สมัครนะครับจากระบบที่ทำทำการเมื่อกี้นี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ในใบปะหน้าจะมีรายการนี้เพิ่มขึ้นมาครับ COD นะครับ COD ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเขียนราคาใส่ไว้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ปริ้นให้ลูกค้าแปะหน้ากล่องได้เลยสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการเปิดบิลนะครับ เราสามารถตัดตรงนี้ครับ ส่วนล่างตรงนี้นะครับ ให้ลูกค้าได้เลยนะครับปริ้นออกมาครับ เดี๋ยวผมขอก๊อปเลขนี้นิดนึงนะครับ เอาไว้เปิดบิลนะครับ กลับมาที่หน้าหลักนะครับ กดที่พิมพ์บิลครับ เลือกนะครับ ขนส่งเอกชนนะครับ เลือกไปที่ Flash Express เหมือนเดิมนะครับ เคอร์เซอร์อยู่ตรงเลข tag ครับเครื่องยิงบาร์โค้ดยิงได้เลยครับนะครับ ราคาเรียบร้อยครับ ห้าสิบบาททำการสั่งซื้อครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ชำระเงินได้เลยครับชำระเงินเรียบร้อยครับชำระเงินครับ ตรงนี้ครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดบิลนะครับ เรามาดูนิดนึงนะครับ การรับเงินของลูกค้านะครับ เราจะมีรายงานอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่ารายงาน COD นะครับ ตัวรายงานตรงนี้นะครับ จะบอกสถานะการโอนเงินเข้าของระบบนะครับ ระบบนะครับจะโอนเงินกลับให้ลูกค้าต้นทางหลังจากลูกค้าได้รับสินค้าแล้ว นับไปไม่เกิน สาม วันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เงินจะโอนเข้ากับตอนประมาณ สองทุ่มของวันที่ สาม นะครับ หลังจากรับสินค้าแล้วนะครับ ตรงนี้คือสถานะสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะบอกหมดเลยครับ นี่ครับ โอนเงินเข้าเรียบร้อยแล้ววันไหนครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ระบบจะส่งข้อความให้ที่มือถือต้นทางทุกครั้งเวลาโอนเงินสำเร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ การสมัคร COD ทำเพียงครั้งเดียวนะครับ ใช้ได้ทุกขนส่งในในเว็บนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ